นี่นี่นี่จ้ะ เก็บภาพก่อนจ้า นานๆจะได้เห็นแบบนี้เนาะพี่น้องค่ะ เดินก็หลายแก้วอยู่เด้ <laughs> เดินหลายภูเขาอยู่จ้ะ กว่าจะเจอ มาจ้ะ มาจ้ะ เก็บกันละทีนี้ อุ้ย สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พามากินบรรยากาศฟินๆอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า อากาศหนาวๆเรามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ มาหาเก็บเห็ดดำในป่าเดิมๆเลยค่ะ เผื่อมันจะหลงเหลือให้เราพอได้เก็บบ้างนะคะ สามดอก แรกแหกหมานอู้สี่ดอกจ้ะพี่น้อง อือหือ ประเดิมก็แบบนี้ <laughs> อู้ว้าว อืม ไม่ไกลบ้านนะจ๊ะ ติดถนนใหญ่ ในป่านี่แหละจ้ะ อากาศตอนนี้ไม่ดีเอามากๆจ้ะ ถึงขั้นว่าติดลบแล้วจ้ะ นี่ค่ะสภาพเห็ดของเราค่ะ หนาวตามระเบียบ ลม <laughs> ลมพัดมาโหชาอื้ออื้อเลย เนี่ยดอกใหญ่ ขึ้นมาไม่ได้หนาว <laughs> ขดตัวขดตัว ก็ถือว่ามีนะจ๊ะ ถือว่ามีนะ ต้องดูให้ดีค่ะ ห่วยห่วย ว้าวว้าว เขามีเชื้ออยู่ เชื้อขาวๆอยู่นั้น พอได้พอได้ เห็ดของเราก็มีปะละปะลายนะคะ เพราะว่าเราก็เก็บเขาไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มให้เราได้ตั้งกล้อง หอมได้ยินเสียงเลื่อยยนต์ดังก้องภูเขาเลยค่ะ มีเพื่อน <laughs> คนตัดไม้ โอ้โห ฮ่าฮ่าตาซ่อนแลน เห็นกลุ่มใหญ่นะจ๊ะพี่น้อง เก็บอันนี้ก่อน ว้าวว้าวว้าว มีลุ้นมีลุ้น ก็นี่ไง เห็นไหมคะ โอ้ย เสียงลมจ้ะ อยู่ป่าลิงหงอน นี่ไง นี่ไง เขาก็เริ่มไปแล้วจ้ะ กระจัดกระจาย กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ อ้อมแขนของอายมันมีไออุ่น ฮ่าฮ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว ว้าว ยามหนาวกายรู้ไหมฉันต้องการคุณ <laughs> บรรยากาศจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศจ้า พี่น้องบอกอย่าให้ดูแต่บรรยากาศ <laughs> ปัดปาดเห็ดนำเน่ หาอยู่จ้ะ หาอยู่จ้า เดินมาไกลพอสมควรนะจ๊ะพี่น้อง หรือว่าถึงคราวที่เขาจะไม่มีให้เราเก็บแล้ว โอ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาจ๋า มีอีกไหม <laughs> โอ้ย อยากจะเก็บจ้าอยากจะเก็บ โอ้ย ป่าสวยงาม ป่าแถวนี้ก็คือคุณแลมโบ้เขาเคยเก็บเยอะๆนะคะ ที่เรียกอยู่อะค่ะ อู้ อุ้ย อู้อู้อุ้ย ว้าว นี่เด้อนี่เด้อ ขอเก็บภาพก่อนจ้านานๆจะได้เห็นแบบนี้เนาะพี่น้องค่ะ เดินก็หลายแก้วอยู่เด้ <laughs> เดินหลายภูเขาอยู่จ้ะกว่าจะเจอ มาจ้ะ เก็บกันละทีนี้ ผักกาดหอมเดินจน <laughs> ถอดผ้าพันคอนะพี่น้อง ได้เหงื่อได้เหงื่อ ใช้มีดจิ้ม ขึ้นอยู่บนมอสไม่นิ่มเท่าไหร่จ้ะ ดอกเขาก็ได้ประมาณเนี้ย <laughs> พอได้พอได้ พอได้ไปจัดเมนูตามคำแนะนำนะจ๊ะพี่น้องจ๋าใครแนะนำไว้ <laughs> ยังติดอยู่สองนี่เด้อ ว้าว เขาก็ยังมาอ่อนนะ อ่อนๆ ไม่อ่อนยังไงก็น้ำค้างมันพรมอยู่เนาะ ตกกล้องไปไหมนี่ พอได้พอได้ค่ะ โอ้ย จมูกเย็น อืม ฮ่าโอ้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 ย โอ้ย เสียงหมาเห่า <laughs> เสียงลมด้วยจ้าพี่น้องจ้า โอ้ โห เจ้าป่าเจ้าเขาสงสารจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมืดเดี๋ยวมีแสงแดดค่ะอากาศเปลี่ยนแปร แต่เห็ดของเราก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหุย หู ว้าวว้าว หูดอกใหญ่ ดอกใหญ่กว่านี้มี ว้าว นี่คือ สัตว์เขาไม่กวนจ้ะ เขากินลำบากก็เหลือไว้ให้มนุษย์ <laughs> อุ้ย กล้องจะกล้อง โอ้ยลม ว้าว โอ้ลมแรง อย่าเพิ่งมาแรงกำลังเก็บเห็ดจ้า ว้าว โอ้ ขึ้น ข้างขอน เห็ดดำข้างขอน อันนี้ไปแล้วจ้ะ ช้ำมากอากาศหนาวจัด โอ้ย แตะปุ๊บหลุดปั๊บ <laughs> ฮ่า ว้าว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  ดอกเขาจะสั้นนะคะ เพราะว่ามอสแบบนี้แข็งจ้ะ มอสแข็งแข็ง มอสไม่นิ่ม โอ้ย ดอกเล็กๆก็เก็บจ้ะพี่น้องจ๋า เวลามันเดินไว <laughs> เห็ดของเราก็ไปไวจ้ะ พอกันปีหน้า เก็บไปไว้ กินในฤดูที่หายากจ้า ในช่วงฤดูหนาวหรือฤดูที่มันไม่มีก็จะได้มี เมนูเห็ดมา รีวิวให้พี่น้องชมตาม คำขอจ้า อากาศดีมาก สุขภาพแข็งแรงมากจ้ะ อากาศบริสุทธิ์ อากาศบริสุทธิ์ หงิก <laughs> ขึ้นจาก ขึ้นจากดินไม่ได้ <laughs> หนาวจัด ต้องคนรักป่า รักธรรมชาติ รักชีวิตสันโดษนะคะ ถึงจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ได้จ้ะ พอได้อยู่จ้ะนี่ ว้ายงามงาม งามสองดอกจ้า อืม ดอกเหลืองๆกับมอสเขียวๆ สปาร์ค สปาร์ค มอสเขียวๆกับตะกร้า ลายสวย <laughs> อืม พอได้ พอได้จ้ะพี่น้อง ว้าว นี่ไงคะ อากาศมืดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง แต่เราเดินออกจากป่านะคะ เดินออกจากป่าเพื่อไปหากระปุกลุกจ้ะ อากาศขมุกขมัวอีกแล้วจ้ะ แต่เราก็มองเห็นเห็ดนะจ๊ะ หัวหลุด <laughs> หัวหลุด โอ้ย เห็ดยังมีนะจ๊ะ เดี๋ยวคานไป กระดึบกระดึบไปอีก มาพร้อมเม็ด เม็ดโตๆของฝนจ้ะ สู้ฝนไหวไหม ฝนมาแล้วจ้ะ โอ้ย มาแรงแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้าพี่น้อง เห็ดของเราก็เกือบเต็มตะกร้าเหมือนกันนะคะ ฝนฟ้ามาก็ต้องกลับบ้านเนาะ ลมแรงแล้วค่ะ <laughs> โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาฟินๆในป่าเห็ดด้วยกันจ้า ค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า